ครับ ขอมือหน่อยครับ
เอากะเพรากุ้งดีกว่า
กะเพรากุ้ง
กะเพรากุ้ง
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดนะเก๋สั่ง
เผ็ดน้อยค่ะแล้วก็ไข่ดาวด้วย
เผ็ดน้อย สวัสดีค่ะ
ไข่ดาวสุกนะคะสุก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สุกทั้งสองจานเลยไหมคะ
โอ้ยรูปหล่อ ได้ครับ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ จอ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  ที่กินอย่างเงี้ยปอชอบแบบไม่มีคนยิ่งชอบ ไม่อร่อยก็ได้นะเราไม่ซีกินแค่แบบว่า ช่วยอะช่วงเนี้ย
แสดงว่าเอ๊ะแสดงว่ารับแขก
โอ้รับแขกอะลูก
เห็นใครก็เข้าหาหมดเลย
โอ้โหน่ารักที่สุด มือด้วยนะ
กินแม่นะคะมือ
ขอมือขอมือขอมือ
ขอมือ
ขอมือเร็ว โอ้ว่าไงลูกชายลูกชายใครลูกสาวใครอะ ขอมือได้เปล่านั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงครับ เอ้ยโอ้ยน่ารัก เนี่ยครับร้าน ชอบแวะกลางทางเป็นร้าน local ไงครับนี่ ถึงแล้วจ้าร้านบ้านสีส้ม โอเค ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟแต่เป๋าสั่งกินข้าวกะเพรานะครับ โอเค ร้อนแต่มีลมนะครับเนี่ยฝนท่าทางจะมา